เจ้าชายจอร์จฉลองวันเกิดอายุครบ 11 ปีเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2024 มีรายงานว่าเคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมได้จัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับลูกชายอย่างหรูหราสมกับเป็นกษัตริย์ เจ้าชายจอร์จซึ่งประสูติเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2013 เพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ 11 ปีไปเมื่อไม่นานนี้เคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมพ่อแม่ของเขาได้แชร์ภาพ snapshot ที่สวยงามของเจ้าชายจอร์จเช่นเคยในงานที่คล้ายๆกัน ภาพ snapshot ขาวดำของหลานชายของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 จะเป็นภาพเดียวที่เปิดเผยต่อสาธารณะเกี่ยวกับวันเกิดของเขา ไม่ชัดเจนว่าเจ้าชายจอร์จฉลองวันเกิดอายุครบ 11 ปีอย่างไรตามรายงานของเดอะมิเรอร์ในบทความวันที่ 25 กรกฎาคม อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มว่าเคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อทำให้วันนี้พิเศษยิ่งขึ้น เจ้าชายจอร์จวันเกิดนี้บนเกาะสวรรค์ที่ได้รับการปกป้องอย่างดี สื่ออังกฤษเล่าว่าลูกชายคนโตของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ได้รับเชิญให้ไปฉลองวันเกิดครบรอบ 6 ขวบอย่างหรูหราในปี 2019 ในเดือนกรกฎาคมของปีนั้นเจ้าชายจอร์จได้พักกับครอบครัวในวิลล่าสุดหรูในราคา 27,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จอร์จซึ่งต่อมาเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษฉลองวันเกิดครบรอบ 6 ขวบของเขาในวิลล่าสุดหรูบนเกาะมัสที่ เกาะมัสที่เป็นเกาะส่วนตัวมากซึ่งได้รับการปกป้องจากนักข่าวและปาปารัสซี่ เกาะมัสที่เป็นเกาะส่วนตัวมากและสื่อและปาปารัสซี่ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ในระยะหนึ่งจากเกาะซึ่งนั่นก็อธิบายได้ว่าทำไมคุณจึงเห็นเฉพาะภาพถ่ายของสมาชิกราชวงศ์ด้วยเลนส์ยาวและเมล็ดพืชเท่านั้น นักท่องเที่ยวรายหนึ่งที่อ้างจากกระจกอธิบาย เจ้าชายจอร์จวันเกิดในบ้านพักสุดหรูพร้อมสระว่ายน้ำ ในช่วงฤดูร้อนของปี 2019 เจ้าชายจอร์จและพ่อแม่ของเขาพักอยู่ที่เกาะมัสที่กับปู่ย่าฝ่ายแม่ของเขา แคโรลและไมเคิลมิดเดิลตัน ตามรายงานของเดอะมิเรอร์วันหยุดพักร้อน 2 สัปดาห์ของพวกเขาจะมีมูลค่ารวมประมาณ 57,000 ปอนด์ ตามรายงานของเดอะซันเจ้าชายจอร์จและครอบครัวของเขาพักในบ้านพักวันหยุดสุดหรูที่มี 5 ห้องนอน ชื่อว่าวิลล่าแอนทิลีส บ้านพักแห่งนี้มีห้องเด็กพร้อมเตียง2ชั้น2เตียง บัตเลอร์แม่บ้านและสวนส่วนตัว ไม่ต้องพูดถึงสระว่ายน้ำ infinity ขนาดใหญ่ยาว 18 เมตรพร้อมทิวทัศน์อันน่าทึ่งของมหาสมุทร